สวัสดีรอบสองพี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อข่อยบ่ได้อัน ต่อคลิปให้หมู่เจ้า อ่า คลิปเฮ็ดถั่วงอกเพาะถั่วงอกต่อนะพี่น้อง เพราะอีหยังเพราะว่า ข่อยต่อให้แล้ว แต่ว่า ข่อยคุยเพลินพี่น้องเอ้ย ข่อยเว้าเพลิน ข่อยเว้าเพลินแล้วอันเวลามันเกินนะคะ เวลามันเกินแหมมันก็โหลดบ่ได้พี่น้องข่อยก็เลย อันมาบอกขอโทษหมู่เจ้าคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าข่อยสิข่อยสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกก็ข่อยเพาะไปแล้วน่ะนะข่อยเพาะข่อยเพาะข่อยใส่ไปแล้วก็เลยบ่ได้เอามาเบิ่งเอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ เพาะเสร็จไปแล้วแล้วเดี๋ยวถั่วงอก ยามมันงอกมาล่ะ เราจะมาเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะ ไปซื้อเห็ดมาเมื่อกี้ ไปซื้อเห็ดกับน้ำยาล้างจานนะคะ ซื้อเห็ดเอาเห็ดมาใส่ ใส่ทำใส่ปอเปี๊ยะเนาะพี่น้อง อืมก็มาคุยกันต่อบัดที่นี่ ก็เดี๋ยวถั่วงอกมันมันเกิดแล้วเราจะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องก็เฮ็ดง่ายๆนั่นแหละพี่น้องคือจังข่อยบอกนั่นแหละค่ะ อืมแช่น้ำไว้คืนนึงแล้วก็เอาผ้ารองข้างล่างนั่นแหละค่ะ บ่มีหยังยาก หัดเอา บางคนก็เฮ็ดเน่าบางคนก็เฮ็ดต้นบ่อ้วนบางคนก็เฮ็ดบ่ขึ้นค่อยหัดหัดเอาพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดเอาเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะคะ บ่เป็นก็เฮ็ดจนจนมันเป็นพุละ พยายามไว้ บ่มีอิหยังหนักหนา ซื้อเห็ดมาใส่เป็นเห็ดเห็ดแชมเปญเนาะค่ะเห็ด เห็ดของฝรั่ง เห็ดกระป๋องพี่น้องเอ้ย ฝนตกติดต่อกันสี่มื้อแล้วพี่น้องบ่ได้ไปไส ถ่ายคลิปก็ต้องคอยเบิ่งเวลาเรื่อยๆเดี๋ยวพอมันเกินเวลาแล้วมัน มันโหลดบ่ได้เสียเวลาเสียเวลาถ่ายใหม่อีกนะนะพี่น้อง เอาเห็ดใส่เพิ่ม เห็ดหอมบ่มีเฮาก็ใส่เห็ดอันนี้แทน นี่เห็ดแบบนี้แหละพี่น้อง แนมเห็นบ่จ้ะมืดบ่ ผัดเส้นผัดเส้นอัน สิเฮ็ดปอเปี๊ยะผู้ลางคนก็สิถามว่า ผัดเส้นห่อปอเปี๊ยะเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดง่ายๆนะคะ เอาวุ้นเส้นไปแช่น้ำร้อน พอมันนิ่มแล้วเราก็เทน้ำออกแล้วเราก็ตัดเส้นให้มันสั้นเด้อจ้ะ ตัดเส้นให้มันสั้น ขั้นตอนแรก เราเอามาผัดเราก็คือเอา กระทะลงก่อนกระทะแล้วก็น้ำมันพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อไก่ตามลงไป เนื้อไก่ตามลงไป เสร็จแล้วก็ผัดใส่เครื่องใส่หยังตาม ตามความมักนะคะ ใส่ซอสขาวซีอิ๊วอิหยังก็ว่ากันไปนะพี่น้องเออตามความมักของเฮา เฮามากินหวานกินเค็มกินแบบใดก็ใส่เข้าไปนะคะ อืมเสร็จแล้วก็ ใส่ผักใส่แครอทใส่อิหยังก็ใส่เข้าไปเลยตามเฮามักนะคะ เออ บัดที่นี้เฮาก็สิมาห่อกันเด้บัดนี้ เดี๋ยวสิย้ายพี่น้องมาทางพี่เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆข่อย เดี๋ยวแนมเห็นกันคักๆสิให้เบิ่ง วิธีการห่อปอเปี๊ยะนะคะอันนี้ก็เป็นไส้มันเด้อพี่น้อง ใส่ใส่เข้าไป ตามมีตามเกิดตามความมักอยากกินนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นแผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะ อยู่เมืองไทยเป็นแบบใดบ่เคยเฮ็ดบ่เคยฮู้นะคะ มาฮู้แต่อยู่นี่ โอเค ก็สิห่อให้มันเบิดนี่ล่ะ เพราะว่า ยามนั้นก็ใส่ช่องฟิตไว้ โอ้เส้นมันคือแห้งแท้ล่ะพี่น้อง แผ่นมันคือแห้งแท้สันเด้ เบิ่งเอาเด้อจ้ะ เตรียมภาชนะ ก็เอาใส่น้ำอันนี้ ใส่จาน ใส่จานเนี่ยใส่กะละมังเนี่ยก็ว่ากันไป แผ่นกระดาษห่อ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ถ้าผู้ใดเฮ็ดซ่าย่านย่านบ่ทันมันแห้งก่อนก็ หาเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆมาวางทับข้างเทิงนะคะมันสิได้บ่แห้ง จังซี่พี่น้อง เพราะว่าผู้ลางคนเฮ็ดซ่าเนาะ ผ้าขาวบางก็ได้ เนี่ยพับจังซี่ เอาทับไว้จังซี่ปิดไว้นะคะพี่น้องปิดไว้ บ่ให้มันอันนั้นนะคะจังซี่นะถ้าถ้าคนที่ว่า เอ่อ เฮ็ดซ่าเนาะค่ะ เพราะว่าแผ่นมันสิแห้งแห้งแล้วมันสิ ห่อบ่ได้ แผ่นมันแตกอันนี้ก็ได้นี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ เขาสิให้พี่น้องเห็นคักๆบ่เห็นหน้าข่อยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเฮาเห็นกันหลายคลิปอยู่ดอก สิให้พี่น้องเบิ่งวิธีการ ห่อนะคะ เอาหม้อมาวางวางใกล้ๆตักง่ายๆ มีเห็ดมีต้นหอมมีวุ้นเส้นมีไก่ ผู้ลางคนก็ถ่ารอให้แสงให้ ให้ใส่มันมันเย็นซะก่อนแล้วจังมาห่อแต่ว่าข่อยบ่รอนะคะ ข่อยเฮ็ดได้เอาทางมุมหันทางมุมมาหาตัวเฮาเองเด้อพี่น้อง หันทางมุมมาหาตัวเฮาใส่ใส่บ่ต้องหลายบ่ต้องหน่อยนะคะ แล้วก็พันเข้าไปจังซี่อืม เอามือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เฮานี่นิ้วกลางนิ้วใดนี่ดันเข้าไป นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็พับพับลงตรงข้างนี่นะ เออพับลงตรงนี้ เอามือกดจังซี่แล้วก็พับลงนี่ นะคะ นี่ ห่อเข้าไป ข่อยลืมอีหยังลืมไข่ อ้าว ไข่เบิดพี่น้องเอ้ย ไปตลาดบางหันลืมซื้อไข่ไหม ไข่หมดทำยังไง น้ำเปล่าเลยค่ะ แต้มให้มันเปียกนะคะ อืมแล้วก็ใส่เข้าไปจังสิ นี่ ถ้าใส่ไข่จะดีที่สุดพี่น้องแต่ว่าไข่ข่อยมันเบิด เอามาวาง ได้แล้วนะคะปอเปี๊ยะ บ่ถนัดพี่น้องเอ้ยมันเคี่ยงเดี๋ยวก่อนเด้อ ผู้ลางคนว่าจังแม่นมึงห่อไว้อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ นี่ ผ่าปิดไว้ นี่นะคะหันมุมเข้าหาตัวเฮาเอง เสร็จแล้วก็ตักใส่ใส่ วิธีพัดใส่ก็บอกไปแล้วเด้อพี่น้องใส่ตามความมักของเฮาเหมือนเฮาพัดวุ้นเส้นนะคะ รสชาติแบบนั้นเลย นี่ พับเข้าไปจังซี่นะคะ เออ ห่องามห่อขี้ลายก็ห่อเฮากินเองพี่น้องเอ้ยขี้ลายก็ยามันให้แต่ว่ามันแซ่บนะคะ นี่ เสียดายเด้ว่ะ ย่างไปว่างหันก็ลืมไข่ จังแม่นลืมข่อยนี่ขี้ลืมขี้ลืมอีหลีเด้พี่น้อง นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่เฮาก็จะได้ปอเปี๊ยะแบบนี้นะคะ เห็นไหม ก็วางเรียงใส่จานไว้ ย่ามวางๆสิแหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่ง ก็ได้กินน้ำ ขยันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดจุกเฮ็ดจิกเฮ็ดไปแล้วแนวใดมันสิม่วน มัก จักนาทีแล้วขอเบิ่งเวลาก่อนพี่น้อง โอ้ยคราวเดียวหนึ่งสิบเอ็ดนาที บ่อยาก ให้มันเกินเวลาเดี๋ยวมันโหลดบ่ได้นี่แหละค่ะพี่น้องเข้าใจกันบ่น้อ นี่จังซี่เด้อค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็เป็นแล้วเนาะผู้เพิ่นบ่เป็นก็ ลองเบิ่งลองเฮ็ดเอาเด้อค่ะเด้อ อัน เอาไข่มาทาเด้อสิดีกว่าน้ำของข่อยไข่มันเบิดข่อยขี้คร้านย่างอีกแล้วข่อยไปว่างหันนี่ บักอ้วนบ่อยู่คันบักอ้วนอยู่สิใส่บักอ้วนไปซื้ออยู่ อ้วนมันบ่อยู่ นี่ละจ้ะเอามุมอย่าลืมหันมุมเข้าหาตัวเฮาแล้วแต่ตามสไตล์ผู้ใดสิห่อแบบใดนะคะผู้ลางคนก็บ่หันมุมเข้าตัวหันแบบอ่าสี่เหลี่ยมจังใดก็เฮ็ดไปแล้วแต่นะคะแล้วแต่คนมักแต่ว่าข่อยเฮ็ดจังซี่ข่อยหันมุมเข้าหาข่อยเองจังซี่นะคะแล้วก็พันเข้าไปอืมตรงข้างนี่ก็เอามือกดแล้วก็พับขึ้นมานะคะแล้วก็ม้วนเข้าไปจังซี่พับย่ำพับเข้าก็ดึงให้มันตึงๆนะจักหน่อยนะคะม้วนเข้าไปอืมนี่โอเคเนาะค่ะพี่น้องเข้าใจกันเนาะค่ะเวลาข่อยสิเบิกข่อยสิบ่อยากต่ออันวิดีโอนี่แหละค่ะปอเปียะข่อยเดี๋ยวยามทอดกินข่อยสิบ่กินอ่างงูเจ้า <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะแซ่บๆ